สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมีรถสวยมานำเสนออีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Toyota Revo นะครับ ปี 2015 นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ ตัวสูงนะครับ เป็น Prerunner นะครับ ผมคันนี้เสนอขายอยู่ที่ราคา 445,000 บาทเท่านั้นนะครับ เลขไมล์เพียง 62,000 นะครับ ดูนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ ปี 2015 นะครับ สีขาวนะครับ สีขาวมุกเลยนะครับ เลขไมล์60,000 นะครับ ราคา 445,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็น Toyota Revo Smart Cab สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นสีขาวนะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับคันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ คันนี้นะครับ ตัวไฟด้านหน้านะครับ เป็นไฟแบบ multi-reflector นะครับ พร้อมฝาครอบแบบแต่งตรงรุ่นนะครับ ของ Revo นั่นเองนะครับ รถนะครับ สีเดิมโรงงานแท้นะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ นี่นะครับ 2.4 นะครับ ราคา 445,000 บาทนะครับ ปี 2015 นะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ รีบเลยนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำด้านโลโก้ Hilux Revo สีขาวนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ ราคาเบาๆนะครับ ได้รถปี 15 นะครับ ชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีขาวติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ มี roll bar ด้านหลังให้ด้วยนะ คันนี้นะครับ สภาพโดยรวม 100% นะครับ เป็นสีขาวไมล์น้อยนะ ไมล์ 62,000 เท่านั้นนะครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยว LED ฝังมาให้นะครับ พร้อมโลโก้ Hilux ตรงนี้นะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับ มีบันไดข้างนะครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ ยาวไปถึงแคปด้านหลังนะครับ ตัวยางเป็นยางปี 2020 นะครับ คันนี้นะครับ หล่อมากนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับ เป็นกันสาดศูนย์เลยนะครับ โลโก้ Revo ยังอยู่นะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากนะคันนี้นะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ ขัดเคลือบสีเรียบร้อยนะครับ สวยมากคันสีขาวคันนี้นะครับ ราคาเพียง 445,000 บาทนะครับ ไมล์ 62,000 ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ เน็ตเพชรยนต์นะครับ คันนี้เป็น Prerunner นะครับ เครื่อง 2.4 นะครับ Hilux Revo นะครับ สวยมากนะครับ ด้านหลังนะครับ มีสติกเกอร์สติกเกอร์หลอกเนาะ สติกเกอร์โลโก้นะครับ แล้วก็กันชนด้านหลังเป็นสแตนเลสนะครับ สวยมากโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ พร้อมที่ครอบแบบเป็นของแต่งนะฮะ เป็นของแต่งลูกค้าเก่าติดมานะครับ สวยมากคันนี้นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ ว่ารถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ ดูตัวสีนะครับ ดู shape ล้อหลังตรงโป่งล้อหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวรถนะครับไม่มีบุบนะครับ เป็นสีแท้เดิมโรงงานทั้งคันนะครับ มาพร้อมแม็กไลเนอร์นะครับ Toyota Revo Prerunner 2.4 ปี 15 ไมล์ 62,000 นะครับ ราคา 445,000 บาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ Prerunner นะครับ เป็นตัวสูงนะครับ พร้อม roll bar ด้านหลังนะครับ เป็นเหล็กสีดำนะครับ สวยมากๆนะครับ เป็น Revo Cab นะครับ สวยมาก เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับ แผงประตูเป็นสีดำนะครับ หุ้มด้วยผ้านะครับ เป็นสีน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวนี้รถต้องปรับสภาพนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นมือเปิดสีดำนะครับ พร้อม central lock แล้วก็ปรับกระจกนะครับ ตัวคอนโซลเป็นคอนโซลแท้เดิมโรงงานสีดำนะครับ พวงมาลัยหนัง 3 ก้านนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ 2.4 เกียร์ manual นะครับ เรือนไมล์แท้ปกแท้เดิมนะครับ ระบบไฟใช้ได้ 100% ทุกจุดนะครับ ภายในห้องโดยสารด้านบนนะครับ ก็จะมีที่การบังแดด 2 ฝั่งนะครับ พร้อมไฟภายในห้องโดยสารเป็นแบบ LED นะครับ คันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ตัววิทยุนะครับ เป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ เป็นคล้ายๆเหมือน touch screen LED นะ สามารถกดลงไปตามนี้ได้เลยนะครับ มีไฟแสดงผลนะครับ มาพร้อม USB นะครับ แล้วก็แอร์เป็นระบบอนาล็อกนะครับ ด้านล่างก็จะมี power outlet มาให้นะ 2 จุดนะครับ แล้วก็ปุ่มไฟตัดหมอกนะครับ ตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมลูกเล่นเช่นเคยนะครับ ของค่าย Toyota ก็คือ Eco Mode และ Power Mode นะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์ 100% นะครับ เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับ ไมล์ 62,000 นะ ตัวเบาะคันนี้นะเป็นเบาะผ้านะครับ ท่านใดนะครับ หาอยู่นะครับ Toyota Revo Cab ตัวสูงนะครับ คันนี้เลยแนะนำเลยไมล์ 60,000 เท่านั้นนะครับ ราคาเพียง 445,000 บาทฟรีดาวน์นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ 2 สีนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ ตัวเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆนะ นี่รถเพิ่งเข้ามานะครับ เบาะผ้าก็ดูแลง่ายนะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ตัวเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ตรงชายบันไดด้านล่างก็จะมีโลโก้โตโยต้านี่นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถกระบะที่น่าใช้มากนะครับสำหรับ Toyota Revo Cab คันนี้สีขาวนะครับ เพิ่งหลุดจองแล้วกันนะ เพิ่งหลุดจองไปนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นสีขาวรอบคันนะครับ เป็น Smart Cab นะครับ Revo ตัวสูงนะครับ ราคา 445,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ ไมล์ 62,000 นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ผมเน็ตเพชรยนต์นะครับ ผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอารถสวยๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมเน็ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ